มาครับวันนี้นะผมฉายเดี่ยวเลยนะฮะพาดูนะ MERCEDES BENZ ตัว GLA สองศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะฮะตัว หนึ่งจุดหก นะฮะ Urban นะฮะคันนี้เนี่ยรถจัดว่าได้ปีแน่นอนเพราะว่าปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็รถสวยมือแรกออกจากห้างนะไมล์ยังน้อยอยู่เลยนะใช้ไมล์มา สี่หมื่น กิโลเมตรทุกคนโอ้โห คือตอนนี้รถเข้าสู่ปีที่สามนะถ้านับแบบตามพศนะฮะและโดยรวมนะฮะว่ารถสภาพแบบนี้นะที่ใช้มาเพียงแค่สามปีนะสภาพดีแน่นอนฮะภายนอกสีขาวนะฮะและเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้เนี่ยด้านในตัวรถทุกอย่างของตัวรถสภาพรถเป็นยังไงกันบ้างนะฮะราคาผมขอเกริ่นหัวไว้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ราคาผมขอขายที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเลยนะถ้าใครสนใจตัว MERCEDES BENZ GLA สองศูนย์ศูนย์ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันครับ มาเริ่มกันที่ไฟก่อนเลยนะครับไฟหลอดโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะฮะสีขาวนะฮะ มีคราบรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าตัวไฟยังไม่อมเหลืองแน่นอนนะฮะสภาพรวมของไฟเนี่ยผมให้เลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะด้านล่างนะฮะไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับนี่เลยสไตล์ MERCEDES BENZ ครับกระจังหน้าแนวนอนนะฮะโครเมียมแล้วก็มีช่องระบายพวกฝุ่นพวกระบายอากาศนะฮะระบายความร้อนด้วยช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนมากจริงๆนะฮะรถที่ระบายความร้อนได้เนี่ยถือว่าดี ตัวนี้นะฮะโลโก้ MERCEDES BENZ นั่นเองนะครับอ่ะให้ดูโลโก้ดาวด้านหน้าตรงด้านหน้าเนี่ยมันจะมีนี่นิดนึง ให้ดูแบบละเอียดเลยนะ นี่แดดยังไม่กัดสักเท่าไหร่นะถ้าดูแบบความดำความเงาของมันนะฮะ ด้านล่างนะครับกันชนนะรับรองว่าอาจจะมีรอยสะเก็ดเม็ดหินกันบ้างนะทุกคนเพราะว่า ตัวนี้เนี่ย ตัวด้านล่างก็จะรับแรงกระแทกนะ หินเนี่ยนิดหน่อยนะครับทุกคนนี่ตรงนี้ ล้อแม็กด้านหน้านะครับนี่เลยนะฮะ โครเมียมนะฮะ เนี่ยจะมีแบบตรงนี้เนี่ย แล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นของมิชลินนั่นเองตัวยางนะครับเป็นของมิชลินนะตัวนี้ขอบสิบแปดนั่นเองยางใหม่นะฮะดู ดอกยางของคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองกระจกนะครับ มีตรงด้านล่างที่เป็นพลาสติกเนี่ยโดนแดดกัดเล็กน้อย นะฮะแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยสีขาวแล้วก็ไฟเลี้ยวสภาพโอเคไม่มีรอยร้าวนะฮะแม็กด้านหลังนะฮะนี่ตรงด้านบนเนี่ยเล็กน้อยเนี่ยมันจะมีเหมือนรอยแตกแล้วก็นี่ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เล็กน้อยนะครับนี่เลย ให้ดูตามสภาพเรียวๆเลยนะครับผมเนี่ยสายลุยด้านหลังนะฮะ นี่เลยพื้นที่เก็บของมีในระดับหนึ่งถือว่าไม่เยอะนะสำหรับรถ Mercedes-Benz นะฮะ ด้านในมันค่อนข้างพื้นที่มีจำกัดอยู่แล้วนะครับ อ่ะกดปิดหนึ่งทีครับ เงียบมากนะเสียงของการปิดประตูหลังนะฮะไฟเลี้ยวด้านซ้ายสภาพดีนะครับไม่มีกรอบครอบมานี่เดิมๆจากโรงงานเลยนะล้อแม็กด้านหลังนะฮะ ไหนไหนไหนเป็นยังไงกันบ้างนี่เลยตรงนี้ ดอกยางลึกๆ อาร์ สิบแปด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของมิชลินนะครับตัวกระจกด้านซ้ายนะครับ อ่า คลีนสะอาดดีนะฮะแล้วก็ไม่มีรอยร้าวแน่นอนแล้วแต่ด้านล่างเนี่ยพลาสติกดำเนี่ยจะมีรอยโดนแดดกัดรอยลอกนิดหน่อย แม็กด้านหน้านะครับ นี่เลย รอยตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงกลางเล็กน้อยนะครับนี่ด้านบนอีกขอบนิดหน่อยนะครับตัวรอบ Mercedes-Benz นะฮะคันนี้นะฮะประมาณนี้นะครับผมรีวิวแบบเรียวๆให้ลูกค้าได้ดูเลยนะครับ นี่วันนี้ได้นั่งด้านในด้วยนะรีวิวแบบไม่เห็นหน้าผมเลยนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่เหยียบเบรกและสตาร์ทรถก่อนเลยนะครับนี่เลยตัว Start Stop Engine นะครับ รีโมทของเจ้าของเก่าคันนี้เป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่ เปลี่ยนได้นะซื้อไปแล้วก็ ลูกค้าไปซื้อ ที่ใส่ใหม่ได้เลยนะฮะ ไมล์คันนี้นะ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนั่นเองนะครับคุณราคาลองคำนวณดูละกันนะครับนี่นะพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับเบา volume เพิ่ม volume จะเริ่มด้านนี้นะฮะรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์นะฮะแล้วกด นี่แต่ใช้งานตรงนี้นะฮะ สภาพพวงมาลัยนะฮะนี่ พวงมาลัยเดิมๆสีดำนะพวงมาลัยหนังดำด้านล่างโครเมียมนะ ถือว่าใหม่อยู่นะพวงมาลัยอ่ะดีไซน์ตรงกลางนะครับนี่เลยตัวแอร์เป็นกรอบวงกลมนะฮะสวยงามตัวจอนะฮะนี่เลยเราสามารถควบคุมได้ที่ตรง Control Center ตรงกลางนะฮะอันนี้เป็นตัวเลือกคลื่นวิทยุนั่นเองนะครับเกียร์รถคันนี้ Mercedes-Benz อยู่ตรงนี้นะครับเรากด เวลา P กดตรงนี้หรือถ้าจะไปเกียร์ R เราเหยียบเบรกแล้วดึงขึ้น ตรงนี้นะกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็เราสามารถปรับมุมได้นี่บังคับโดย Control Center ตรงกลางพอเรากด นี่ทีหนึ่งก็จะเปลี่ยนมุมนะเราหมุนไปด้านซ้ายทีหนึ่งเรากดตรงกลางลงไป Control Center หมุนง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ตามสะดวกสบายตัวแอร์แยกปรับซ้ายขวาได้นะนี่เลยหมุนอย่างนี้ได้เลยนะครับพัดลมแอร์ตรงนี้นะครับ โอ้โหดีแรงเลยลมผมปลิวเลยนะนี่ option ตรงกลางนะของ Mercedes-Benz ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่เลย สวยงามยังใหม่มากนะนี่ส่วนที่วางของเล็กน้อยตรงนี้นะฮะแล้วก็นี่เก็บน้ำนะฮะแล้วก็ตรงนี้เหมือนกันเก็บน้ำได้เหมือนกันนั่นเองนะครับด้านบนนะฮะนี่เลยเจ้าของเก่าเจิมมาด้วยตัวเบาะด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับนี่เลยลงมา detail สวยงามนะเมื่อกี้ผมเพิ่งนั่งไปนี่ดู รอยเหี่ยวของหนังนะ รถ สาม ปีนี่คือเบาะนี่สภาพ ถือว่าผ่านแล้วอะในส่วนของพื้นที่ด้านหลังนะครับ ดูเบาะ โอ้โห รอยเหี่ยวไม่มีนะครับ ใหม่มาก ดูดิ โอ้โห ดูดูดู รอยคราบรอยฉีกรอยขาดไม่มีนะครับ ฝั่งนี้นี่คือแบบ โอ้โห เบาะใหม่มาก กิฟกิฟเลยครับ ดูดิ Memory สามจุดนะครับ มีทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว อันนี้ฝั่งผู้โดยสารนะฮะ ก็เลือกปรับได้เลยเซตหนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ปรับเบาะไฟฟ้านั่นเองนะครับ อ่ะ ให้ดูเบาะผู้โดยสารฝั่งด้านหน้านะฮะ ดูดิ รอยเหี่ยวมีไหม คือแบบสุดยอด สวยงาม ยังไงฝากรถ Mercedes-Benz คันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม